สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามวันนี้ผมเชื่อว่าสถานที่รับสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือ นายกอบตและสมาชิกอบตพร้อมกันทั่วประเทศนะครับรับสมัครวันแรกหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้ผมพร้อมด้วยพี่นันนะครับแล้วก็น้องเจนทีมงานแล้วก็อีกหลายๆสายของเราทั่วจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพี่นันเราลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการจัดการเลือกตั้งแต่วันนี้เขาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของการเป็นกกตท้องถิ่นกันก่อนเริ่มรับสมัครวันแรก
รักนี้ ที่ลับแล เธอคือแสงดาวในคืนที่อ่อนแรง ผมสัญญาจะดูแลไม่เปลี่ยนแปลงให้เธอเป็นเจ้าของใจ ไปทั้งชีวิต ผมเดินทางไกล มาจากต่างเมืองหัวใจเคยเปล่าเปลี่ยวมาเนิ่นนาน แต่เมื่อได้พบ กับเธอวันนั้น เหมือนดวงจันทร์โอบฟ้าให้พาผมเดินเธอยิ้มอ่อนโยนละลายทั้งใจ คำพูดนั้น น่าฟังเหลือเกิน ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เผชิญหัวใจผมเขียนชื่อเธอไว้เลย รักนี้เริ่มต้นที่ลับแล แค่เธอยิ้มมาก็เหมือนโลกเปลี่ยนไป ผมรีบไปไหว้พระแท่นศิลาอาจไว้ ให้รักเรานี้ มีกันตลอดไป เราเดินลัดลอดตามทางสายเก่าเธอเล่าเรื่องเมืองนี้ด้วยตาเป็นประกายข้าวพันธุ์ผักผลไม้อะไรหวานจับใจแต่หวานกว่าสิ่งใดก็ยิ้มเท่านั้นแหละลมเย็นบางเบาในสวนทุเรียนจับมือครั้งแรกมีหลงลิ้นเป็นพยานเราสบตากันละมองอย่างเขินอายเสียงของหัวใจบอกว่าใช่เธอที่ตามหา รักนี้เกิดจากใจที่รักจริง ไม่มีนิยามไม่มีสิ่งลวงตา มาเมืองลับแลวันนี้ช่างมีคุณค่าใครมีสัจวาจา รักจะมั่นคง ตลอดไป แม้วันข้างหน้าหากต้องเจอเรื่องใด ผมจะไม่ปล่อยมือเธอไปไหน วอนพระยาพิชัยช่วยให้ลูกผ่านไป ด้วยรักที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว รักแท้เมืองอุตรดิตถ์มีอยู่จริงไม่ใช่แค่ฝันเป็นความจริงที่ละมุนทุกคนใจดีอบอุ่นสับปะรดห้วยมุนก็อร่อยทำมาบ่อยๆต้องตกหลุมรักแน่นอน รักนี้ ที่ลับแล เธอคือแสงดาวในคืนที่อ่อนแรง ผมสัญญาจะดูแลไม่เปลี่ยนแปลงให้เธอเป็นเจ้าของใจ ไปทั้งชีวิต
เริ่ม
อบตอาสองแควเฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอด